สวัสดีทุกท่านค่ะดิฉัน ดอน รินรดา มีสุวรรณ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อไลโคปีนกับสุขภาพต่อมลูกหมากกันนะคะ คุณเคยได้ยินมาว่ามะเขือเทศดีต่อสุขภาพ แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าภายในผลไม้ธรรมดานี้ มีสารอาหารที่สามารถปกป้องต่อมลูกหมากของคุณได้ โดยตรงสารประกอบอันทรงพลังนี้ เรียกว่าไลโคปีน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดิฉันเรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระของต่อมลูกหมาก เหมือนกับว่ามะเขือเทศมีโล่สีแดงที่ออกแบบมา เพื่อต่อสู้กับภาวะต่อมลูกหมากโตโดยเฉพาะ วันนี้ดิฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าอาหารง่ายๆ นี้จะกลายเป็นพันธมิตรที่ทรงพลังที่สุดของคุณได้อย่างไร ลองคิดว่าไลโคปีนเป็นวิธีที่ธรรมชาติบรรจุการปกป้อง ต่อมลูกหมากไว้ในสิ่งธรรมดาๆอย่างมะเขือเทศ นี่ไม่ใช่แค่เทรนด์สุขภาพหรือกลเม็ดทางการตลาดอื่นๆ เรากำลังพูดถึงสารประกอบที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่ามีประโยชน์อย่างกว้างขวางต่อสุขภาพของผู้ชาย เม็ดสีแดงที่ทำให้มะเขือเทศมีสีสันสดใส คือเพื่อนที่ดีที่สุดของต่อมลูกหมากคุณ ผู้ชายส่วนใหญ่เดินผ่านมะเขือเทศในร้านขายของชำ โดยไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังละเลย เครื่องมือสุขภาพที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง ดิฉัน ดอน รินรดา มีสุวรรณเชี่ยวชาญด้านสุขภาพของผู้ชาย โดยเฉพาะวิธีการทางธรรมชาติในการดูแลต่อมลูกหมาก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ดิฉันได้เห็นผู้ชายจำนวนมาก ต้องต่อสู้กับภาวะต่อมลูกหมากโต และดิฉันก็ได้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงอาหารง่ายๆ สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากได้อย่างไร การวิจัยเกี่ยวกับไลโคปีนนั้น น่าสนใจมาก จนตอนนี้ดิฉันแนะนำให้ผู้ชายทุกคนที่มีอายุมากกว่า 50 ปีทานไลโคปีน อย่าลืมติดตามช่องนี้ เพราะดิฉันจะแบ่งปันข้อมูลความก้าวหน้าเพิ่มเติม ที่อาจเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณ แต่นี่คือสิ่งที่แพทย์ส่วนใหญ่จะไม่บอกคุณเกี่ยวกับไลโคปีน และทำไมวิธีการบริโภคจึงสร้างความแตกต่างอย่างมาก อัตราการดูดซึมแตกต่างกันอย่างมาก ขึ้นอยู่กับวิธีการเตรียมและรับประทานสารอาหารนี้ ไลโคปีนบางรูปแบบแทบจะไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายของคุณเลย ในขณะที่บางรูปแบบสามารถดูดซึมได้สูงถึง 400%ดิฉันจะอธิบายให้ฟังว่าวิทยาศาสตร์แสดงให้เราเห็นอย่างไร ว่าไลโคปีนทำงานอย่างไร ไลโคปีนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แคโรตีนอยด์ที่พบได้ในมะเขือเทศ และผลไม้สีแดงอื่น ๆ เป็นหลัก แต่ความเข้มข้นในมะเขือเทศ คือสิ่งที่ทำให้มะเขือเทศ มีความพิเศษสำหรับสุขภาพต่อมลูกหมาก สารประกอบนี้มุ่งเป้าไปที่การอักเสบของเซลล์ที่นำไปสู่ภาวะต่อมลูกหมากโต ซึ่งเป็นศัพท์ทางการแพทย์สำหรับต่อมลูกหมากโต การวิจัยแสดงให้เห็นว่าไลโคปีนสะสมในเนื้อเยื่อต่อมลูกหมาก ในความเข้มข้นที่สูงกว่าอวัยวะอื่นๆ ลองคิดว่าไลโคปีนเป็นบอดี้การ์ดผู้เชี่ยวชาญ ที่รู้ว่าจะไปที่ไหนในร่างกายของคุณ การศึกษาหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าผู้ชายที่บริโภคไลโคปีนเป็นประจำ มีอัตราการเกิดต่อมลูกหมากโตและภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวข้องลดลงอย่างมีนัยสำคัญ การศึกษาที่สำคัญชิ้นหนึ่งติดตามผู้ชายกว่า 47,000 คนเป็นเวลา 6 ปี และพบว่าผู้ที่มีการบริโภคไลโคปีนสูงสุด มีความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาต่อมลูกหมากลดลง 21% กลไกการทำงานโดยการต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่ก่อให้เกิดความเสียหายของเซลล์ และการอักเสบในเนื้อเยื่อต่อมลูกหมาก เหมือนกับการมีทีมซ่อมแซมเล็กๆ ทำงานตลอดเวลาเพื่อรักษาต่อมลูกหมากของคุณให้แข็งแรง สิ่งที่ทำให้ไลโคปีนมีประสิทธิภาพเป็นพิเศษ คือความสามารถในการข้ามผ่านกำแพงเลือดต่อมลูกหมาก ซึ่งสารอาหารหลายชนิดไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งหมายความว่าสามารถส่งผลการป้องกันได้ โดยตรงในที่ที่ต้องการมากที่สุด คุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระของไลโคปีน มีประสิทธิภาพมากกว่าวิตามินอ e หรือเบต้าแคโรทีน เมื่อพูดถึงการปกป้องเซลล์ต่อมลูกหมาก การวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ ที่สำคัญแสดงให้เห็นอย่างสม่ำเสมอว่า ไลโคปีนช่วยลดเครื่องหมายการอักเสบที่เกี่ยวข้องกับภาวะต่อมลูกหมากโต โดยเฉพาะการปกป้องเซลล์ไม่ได้หยุดอยู่แค่การป้องกันการขยายตัว ไลโคปีนยังช่วยรักษาการแบ่งเซลล์ต่อมลูกหมากให้แข็งแรง และสนับสนุนกระบวนการทางธรรมชาติที่รักษาเนื้อเยื่อต่อมลูกหมากให้ทำงานได้อย่างเหมาะสม การศึกษาชี้ให้เห็นว่าผู้ชายที่มีระดับไลโคปีนในเลือดสูง จะมีอัตราการไหลของปัสสาวะที่ดีขึ้น และมีอาการที่เกี่ยวข้องกับปัญหาต่อมลูกหมากลดลง แต่การรู้หลักวิทยาศาสตร์เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะคำถามที่แท้จริงคือสิ่งนี้จะแปลเป็นประโยชน์ที่คุณสามารถรู้สึกได้ในชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างไร ประโยชน์ที่ผู้ชายส่วนใหญ่สังเกตเห็นได้ทันที คือการทำงานของระบบทางเดินปัสสาวะที่ดีขึ้น โดยเฉพาะการไหลของปัสสาวะที่แรงขึ้น และลดการเข้าห้องน้ำในตอนกลางคืน ภายในไม่กี่สัปดาห์ของการบริโภคไลโคปีนอย่างสม่ำเสมอ ผู้ชายหลายคนรายงานว่าการนอนหลับของพวกเขาดีขึ้น เพราะพวกเขาไม่ต้องตื่นขึ้นมาหลายครั้งเพื่อปัสสาวะ นี่ไม่ใช่แค่ความสบายใจเท่านั้น แต่เป็นสัญญาณว่าการอักเสบของต่อมลูกหมากของคุณลดลง และความดันในระบบทางเดินปัสสาวะของคุณกำลังได้รับการบรรเทา ผู้ป่วยรายหนึ่งของดิฉัน ช่างรับเหมาวัย 58 ปี บอกดิฉันว่าหลังจากทานไลโคปีนทุกวันเป็นเวลา 6 สัปดาห์ เขาก็สามารถทำงานได้เต็มวัน โดยไม่ต้องคิดถึงการหาห้องน้ำตลอดเวลา อยู่กับดิฉัน จนจบวิดีโอนี้ เพราะดิฉันจะเปิดเผยปริมาณ และเวลาที่แน่นอนที่ทำให้ไลโคปีน มีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับสุขภาพต่อมลูกหมาก การลดขนาดต่อมลูกหมากที่ไลโคปีน สามารถส่งเสริมได้ยังนำไปสู่ความรู้สึกไม่สบาย และความดันในอุ้งเชิงกรานที่ลดลง ผู้ชายหลายคนไม่รู้ว่าพวกเขาใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกไม่สบายระดับต่ำ จนกระทั่งพวกเขาได้รับความโล่งใจจากการเสริมไลโคปีนอย่างเหมาะสม ผลต้านการอักเสบขยายไปไกลกว่าแค่ต่อมลูกหมาก ซึ่งมักจะช่วยเพิ่มพลังงานโดยรวม และความเป็นอยู่ที่ดี สิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะการอักเสบเรื้อรังที่ใดก็ได้ ในร่างกายจะดึงทรัพยากรพลังงานของคุณ การใช้ไลโคปีนในระยะยาวจะให้ประโยชน์ในการป้องกันภาวะแทรกซ้อนของต่อมลูกหมากในอนาคต และสนับสนุนการมีอายุอย่างมีสุขภาพดีของระบบทางเดินปัสสาวะทั้งหมด ผู้ชายที่รักษาระดับไลโคปีนที่เพียง พอจะแสดงเครื่องหมายสุขภาพต่อมลูกหมากที่ดีขึ้นในการตรวจเลือด รวมถึงความผันผวนของ PSA ที่ลดลง ประโยชน์ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดของไลโคปีน ยังสนับสนุนการไหลเวียนของเลือดที่ดีขึ้นไป ยังบริเวณต่อมลูกหมาก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพของเนื้อเยื่อ การวิจัยชี้ให้เห็นว่าการบริโภคไลโคปีน อย่างสม่ำเสมออาจลดโอกาส ในการต้องได้รับการรักษาทางการแพทย์สำหรับปัญหาต่อมลูกหมากในภายหลังในชีวิต คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ได้เป็นเพียงอาการทางกายภาพเท่านั้น เมื่อคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเข้าถึงห้องน้ำหรือต้องรับมือกับอาการทางเดินปัสสาวะที่ไม่สบาย ความมั่นใจและชีวิตทางสังคมของคุณจะดีขึ้นอย่างมาก ผู้ชายหลายคนรายงานว่ารู้สึกสบายขึ้นในระหว่างการเดินทาง การประชุม และกิจกรรมทางสังคมเมื่ออาการต่อมลูกหมากดีขึ้นด้วยไลโคปีน ความโล่งใจทางจิตใจจากการรู้ว่าคุณกำลังดำเนินการเชิงรุก เพื่อสุขภาพของคุณยังช่วยลดความวิตกกังวลเกี่ยวกับการสูงวัย และความกังวลด้านสุขภาพในอนาคตอีกด้วย แต่การได้รับประโยชน์เหล่านี้ขึ้นอยู่กับวิธีการบริโภคไลโคปีนทั้งหมด ซึ่งนำเราไปสู่รายละเอียดที่สำคัญเกี่ยวกับการใช้งานที่เหมาะสม รูปแบบของไลโคปีนที่ร่างกายดูดซึมได้ดีที่สุดมาจากผลิตภัณฑ์มะเขือเทศแปรรูป มากกว่ามะเขือเทศสด เพราะการแปรรูปด้วยความร้อนจะทำลายผนังเซลล์ และทำให้ไลโคปีนเข้าถึงระบบย่อยอาหารของคุณได้ง่ายขึ้น มะเขือเทศเข้มข้น ซอสมะเขือเทศ และมะเขือเทศที่ปรุงสุกให้ไลโคปีนที่ดูดซึม ได้มากกว่ามะเขือเทศดิบอย่างมีนัยสำคัญสำหรับวัตถุประสงค์ในการรักษา อาหารเสริมไลโคปีนเข้มข้นให้ปริมาณที่เชื่อถือได้ และวัดผลได้มากที่สุด ปริมาณที่มีประสิทธิภาพโดยทั่วไปอยู่ในช่วง 10 ถึง 30 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งจะต้องรับประทานมะเขือเทศ สดประมาณ 10 ปอนด์จึงจะได้รับตามธรรมชาติ การดูดซึมไลโคปีนจะดีขึ้นอย่างมาก เมื่อรับประทานพร้อมกับไขมันดี ดังนั้นการบริโภคพร้อมกับน้ำมันมะกอก ถั่ว หรืออะโวคาโดจะเพิ่มการดูดซึมได้ถึง 400%เวลาในการบริโภคก็มีความสำคัญเช่นกัน โดยการศึกษาแสดงให้เห็นการดูดซึมที่ดีขึ้นเมื่อรับประทานไลโคปีน พร้อมกับมื้ออาหารที่ใหญ่ที่สุดของวัน ความสม่ำเสมอมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะไลโคปีนทำงานผ่านการสะสม ในเนื้อเยื่ออย่างต่อเนื่องมากกว่าผลกระทบในทันที ผู้ชายส่วนใหญ่เริ่มสังเกตเห็นการปรับปรุง หลังจากใช้งานทุกวัน 3 ถึง 4 สัปดาห์ โดยปกติจะได้รับประโยชน์สูงสุดหลังจาก 8 ถึง 12 สัปดาห์ คุณภาพมีความสำคัญอย่างมาก เมื่อเลือกอาหารเสริมไลโคปีน เนื่องจากไลโคปีนสังเคราะห์อาจไม่ให้ประโยชน์เช่นเดียวกับไลโคปีนที่ได้จากมะเขือเทศตามธรรมชาติ มองหาอาหารเสริมที่ระบุว่าเป็นไลโคปีนจากธรรมชาติจากสารสกัดมะเขือเทศ แทนที่จะเป็นสารสังเคราะห์ รูปแบบแคปซูลช่วยให้สามารถให้ยาได้อย่างแม่นยำ และไม่จำเป็นต้องบริโภคผลิตภัณฑ์มะเขือเทศจำนวนมากทุกวัน ผู้ชายบางคนชอบที่จะวนเวียนระหว่างซอสมะเขือเทศ และอาหารเสริม โดยใช้มะเขือเทศที่อุดมไปด้วยอาหารหลายครั้งต่อสัปดาห์ ร่วมกับการสนับสนุนอาหารเสริม วิธีการเก็บรักษา และการเตรียมอาหารอาจส่งผลต่อประสิทธิภาพของไลโคปีน ดังนั้น อาหารเสริมควรเก็บไว้ในที่เย็นและมืด และแหล่งอาหารควรเตรียมอย่างเหมาะสม เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุด หลีกเลี่ยงการรวมไลโคปีนกับอาหารเสริมแคลเซียม หรือผลิตภัณฑ์นมทันที เนื่องจากแคลเซียมสามารถรบกวนการดูดซึมได้ วิธีที่ดีที่สุดคือรับประทานไลโคปีนในขณะท้องว่างพร้อมกับไขมันดีเล็กน้อยประมาณ 30 นาทีก่อนมื้ออาหาร การทำความเข้าใจหลักการใช้งานเหล่านี้เป็นรากฐานสำหรับการสร้างกิจวัตรที่ยั่งยืน ซึ่งให้ประโยชน์ต่อสุขภาพต่อมลูกหมากที่ยั่งยืน เข้าร่วมคลับสมาชิกของเรา และกดถูกใจสุดยอด หากข้อมูลนี้ช่วยให้คุณควบคุมสุขภาพต่อมลูกหมากของคุณได้ อย่างเป็นธรรมชาติ ไลโคปีนเป็นหนึ่งในวิธีการที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุด และได้รับการสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์มากที่สุด ในการรักษาสุขภาพต่อมลูกหมาก เมื่อคุณอายุมากขึ้น ความงดงามของวิธีการแก้ปัญหาทางธรรมชาตินี้ คือมันทำงานร่วมกับกลไกการป้องกันที่มีอยู่ของร่างกายของคุณ แทนที่จะต่อสู้กับมัน แตกต่างจากการแทรกแซงทางเภสัชกรรม ที่มักมาพร้อมกับผลข้างเคียง ไลโคปีน สนับสนุนสุขภาพ โดยรวมในขณะที่มุ่งเป้าไปที่ความกังวลของต่อมลูกหมากโดยเฉพาะ กุญแจสู่ความสำเร็จของไลโคปีน คือการมองว่าเป็นการลงทุนระยะยาวในสุขภาพของคุณมาก กว่าการแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว ผู้ชายที่ทานไลโคปีนอย่างสม่ำเสมอในกิจวัตรประจำวันเป็นเวลาหลายเดือน และหลายปีจะเห็นการปรับปรุงที่สำคัญที่สุดในเครื่องหมายสุขภาพต่อมลูกหมาก นี่ไม่ใช่การทานยาเพียงไม่กี่สัปดาห์ และคาดหวังปาฏิหาริย์ แต่เป็นการให้ร่างกายของคุณมีเครื่องมือที่จำเป็นในการรักษาสุขภาพ ต่อมลูกหมากให้ทำงานได้อย่างเป็นธรรมชาติ สารประกอบนี้ทำงานได้ดีที่สุด เมื่อรวมกับการเลือกไลฟ์สไตล์ที่สนับสนุนต่อมลูกหมากอื่นๆ เช่น การออกกำลังกายเป็นประจำ และการจัดการความเครียด โปรดจำไว้ว่าไลโคปีนเป็นเพียงส่วนหนึ่งของวิธีการที่ครอบคลุมสำหรับสุขภาพของผู้ชาย แต่เป็นส่วนที่มีประสิทธิภาพเป็นพิเศษ ซึ่งมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แข็งแกร่ง การวิจัยยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนบทบาทของไลโคปีน ในการปกป้องต่อมลูกหมาก โดยการศึกษาใหม่ๆ ยืนยัน ประโยชน์ของมันเป็นประจำ สิ่งที่เรารู้ในวันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการทำความเข้าใจ ว่าสารประกอบที่น่าทึ่งนี้สนับสนุนสุขภาพของผู้ชายตลอดกระบวนการสูงวัยอย่างไร ผู้ชายที่เริ่มทานไลโคปีน ในกิจวัตรสุขภาพของพวกเขา ในวันนี้กำลังวางตำแหน่งตัวเอง เพื่อสุขภาพต่อมลูกหมากที่ดีขึ้น ในอีกหลายทศวรรษข้างหน้า หากคุณมีมะเขือเทศอยู่ในครัวตอนนี้ คุณก็สามารถเข้าถึงสารประกอบที่ปกป้องต่อมลูกหมากที่ทรงพลังที่สุดของธรรมชาติได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการตัดสินใจว่าคุณต้องการใช้พังนี้อย่างไร ไม่ว่าจะผ่านการเปลี่ยนแปลงอาหาร การเสริมอาหาร หรือทั้งสองอย่าง แบ่งปันประสบการณ์ของคุณกับไลโคปีนในความคิดเห็นด้านล่าง และให้ผู้ชายคนอื่นๆ รู้ว่ามันทำงานอย่างไรสำหรับคุณ การเดินทางเพื่อสุขภาพต่อมลูกหมากของคุณเริ่มต้นด้วยมื้ออาหารมื้อ ถัดไปที่คุณทาน และไลโคปีนสามารถเป็นโล่ป้องกันประจำวันของคุณจากความท้าทายที่มาพร้อมกับการสูงวัย